ตอนนี้ก็ได้ใบกลับบ้านมาแล้ว นะครับก็คือเป็นใบ กลับบ้านนะครับติดโควิด แต่ตอนแรกผมดูแล้วมันไม่มีอาการนะผมก็เลยเออมาดีกว่า สรุปเพื่อนแม่งกลัวทั้งห้องผมก็เลยเออให้ครูไปเซ็นกลับบ้าน เฮ้อ นะครับ <laughs> ครูเซ็นกลับบ้านเอาเนี่ย จบเลย สายซิ่งกู เฮ้อ เดี๋ยวโทร เรียกเอ้ยเดี๋ยวเรียกแท็กซี่นะครับเรียกแท็กซี่กลับ แม่งก็นั่งแก๊ปกลับนะครับ นั่งแก๊ปกลับแม่งก็แท็กซี่นี่แหละมีสองอย่าง นะครับแล้ววันนี้มี นับรับไอ้นัดส่งเงินนะครับก็ต้องยกเลิกไปก่อนเพราะว่าติดโควิด <laughs> นี่ครับ <laughs> จบเลยกู โอ้ย ก็เดี๋ยวไปป้อมยามนะครับอยู่ตรงนู้นเลย ไกลเลยกู จบกัน แทนที่เออกูจะได้เรียนคอมสรุปกูไม่ได้เรียน กูอยากเล่นเกม <laughs> ไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอกแล้วก็มาถึงสะพานลอยนะครับโรงเรียนอยู่นู่นเลย ไปโบกแท็กซี่กลับบ้าน โอ้ย กูไม่น่ามาเลยเย็ดแม่ กูคิดว่าเออไม่มีอาการกูมาได้ สรุป ไม่มีอาการก็มาไม่ได้จ้า มาไม่ได้เหมือนกัน กูคิดว่าเออไม่มีอาการมาได้ สรุปมาไม่ได้ครับ ก็เลย ต้องเดินกลับไปหาแท็กซี่เอา นะแต่แถวนู้นอ่ะเออ เราต้องไปหาแท็กซี่บินเนาะ โบกแท็กซี่กันครับ โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บตังค์ที่บ้าน นะครับ นี่อย่า โห โอ้ยมีแท็กซี่ว่างไหมน้อยอ่ะ เฮ้ยรถใครวะน่ะ ไม่มีแท็กซี่ว่างเลยทุกคนเจอแต่ออดี้เอ้ยไม่ใช่ ไปโบกเลยตรงนู้นดีกว่า เขาจะได้มองเห็นง่ายๆหน่อย ไป หรือว่าจะโทรให้อาเก่งมารับดี ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยโอ้ยไม่ทัน โอ้ย ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวหาแท็กซี่ก่อน แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ อยู่ไหนวะ ไม่มีแท็กซี่เลยหรอ บ้า ไม่มูไม่มีแท็กซี่เลยสักคันเป็นไปไม่ได้แล้ว โอ้โห รถก็ขับเร็วมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะโบกตรงไหนดี เราไปรอ ตรงนู้นดีกว่า ง่ายสุด เอ้ยงั้นงั้นเจอแท็กซี่คันหนึ่งละไปไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งนู้นเย็ดแม่ ไปไม่ทันหรอก โบกหาแม่งนั่นแหละ แท็กซี่ แท็กซี่ไม่ว่าง อ๋อว่างแล้ว แท็กซี่แท็กซี่ ไปบางใหญ่คลองถนนครับ รู้ทางใช่ไหมครับ
เข้าข้างโตโยต้านะ
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าไปลึกไหม
ลึกครับลึก
ฮะ
ไปแต่แถวโรงงานยาหม่องครับ
ผมไม่รู้จักหรอก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปครับ
แต่เข้าไปลึกใช่ไหม
เขาลึกครับเขาลึก
กลับบ้านเหรอ
กลับบ้านครับ
เอาทำไมกลับบ้านเร็วอ่ะ
ไม่สบายครับก็เลยครูให้กลับ